สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แมวพาชมสวนที่ไหนมาดูกันนะคะ วันนี้เป็นบ้านในสวนเรียกว่าบ้านพิมรดานะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ มีที่พักแล้วก็มีสวนผสมอยู่ด้วยนะคะ พิเศษของที่นี่ก็คือแขกท่านที่มาพักที่นี่สามารถ กินผลไม้ฟรีได้เลยนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ ที่เห็นขาวๆอันนั้นคือฝรั่งนะคะ อันนี้จะห่อไว้เรียบร้อยนะคะ สุกก็พร้อมเก็บทานได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสวนดอกไม้นะคะ สวนดาวเรือง อันนี้ก็เป็น อีกอาชีพหนึ่งของสวนนี้ก็คือขายดอกไม้ ขายดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะ อันนี้จะถ่ายให้ดูมุมสูงนะคะ หันมาดูทางนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวรีสอร์ทแบบโมเดิร์นนะคะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆนะคะ มีอยู่ประมาณ3หลังนะคะ นี่ค่ะ ภายในสวนร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ข้างในก็น่ารักเชียวนะคะ เป็นห้องนอนที่สามารถพักได้2ท่านนะคะ ใครสนใจห้องพักเดี๋ยวพี่แมวจะ แปะช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะ ที่นี่นะคะ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นรีสอร์ทใกล้เขื่อนราชประภานะคะ ใกล้ป่าต้นน้ำใกล้เขาศก นะคะ อุทยานแห่งชาติเขาศก แล้วก็ ไปอีกหน่อยก็เป็นเขาหลักนะคะ คือพื้นที่ท่องเที่ยวจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ หรือจะอาจจะไปอุทยานธรรมเขานาในก็ไม่ไกลนะคะ ก็ อยู่ใกล้ๆกันเหมือนกันนะคะ สามารถไปได้นะคะ อันนี้ ไฮไลท์ของสวนที่นี่จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ
อันนี้คือ
ผลไม้ก็มีเช่นกันนะคะ มะม่วง อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงเขียวใหญ่นะคะ
เนี่ย
มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ มะม่วงที่นี่ แล้วก็มีการปลูกผักเสริมนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ แขกท่านใดที่มาพักที่นี่มีอาหารเช้านะคะ ก็สามารถนำ ผลผลิตจากสวนเนี่ยมาประกอบอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ขนุนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถทานได้ถ้ามา ในช่วงจังหวะที่ขนุนสุกนะคะ ทานฟรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่ง น้ำดอกไม้สีทองนะคะ นี่เก็บ แก่ๆแบบนี้นะคะ ลูกใหญ่มาก ทานฟรีเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ แขกที่มาพักก็สามารถ เก็บกินได้นะคะ อันนี้เป็น น้อยนาค่ะทุกคน น้อยนาก็กำลังสุกพอดีนะคะ สามารถ กินได้เหมือนกันทุกคนนะคะ สามารถชิมได้เดินเก็บผลไม้ได้นะคะ น่ารักมากค่ะ ช่วงวันหยุดช่วงว่างๆหากท่าน คิดว่า จะมาเที่ยวทางภาคใต้หรือจะมาเที่ยวที่ไหนไม่มีที่ไปก็ลองดูนะคะ ลองติดต่อห้องพักได้นะคะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เจ้าของใจดีนะคะ อันนี้เป็นส้มโอนะคะ มะละกอก็มีนะคะ อันนี้สถานที่ที่ใกล้กับรีสอร์ทนะคะ นั่งรถมาประมาณ 2-3 นาทีจากรีสอร์ทนะคะ ก็คือเขื่อนราชประภานะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีท่าเรือ นะคะ สามารถนั่งไป ชมกุ้ยลินเมืองไทยได้นะคะ ท่านใดสนใจที่พักก็สามารถ
ใช่ไหม มันจะแบบ มันทำหลายขยักใช่ไหม
ติดต่อ ตามช่องทางที่พี่แมว
ขยักหนึ่ง ขยักหนึ่ง
ให้ไว้นะคะ สามารถทักมาได้นะคะ
ของอันนี้ของ
ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แมวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ประตูน้ำมันกี่